วันนี้ขอมานำเสนอเรื่องของการแผนการเพิ่มทุนของบริษัทการบินไทยนะคะที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้ไปนะคะเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะคะการบินไทยได้ยื่น filing ต่อกลต.และตลาดหลักทรัพย์ไปเรียบร้อยแล้วนะคะมีการ filing ไป2ฉบับด้วยกันนะคะฉบับที่1เป็นเรื่องของการแปลงหนี้เป็นทุนนะคะของเจ้าหนี้เดิมและฉบับที่2เป็นเรื่องของการขายหุ้นเพิ่มทุนนะคะเดี๋ยวเราไปฟังในรายละเอียดนะคะ สำหรับการแปลงหนี้เป็นทุน ชิ้นที่1นะคะเป็นการแปลงหนี้เป็นทุนตามแผนฟื้นฟูกิจการซึ่งเจ้าหนี้เดิมเนี่ยได้แก่กระทรวงการคลังนะคะจะแปลงหนี้ทั้ง 100% ของกระทรวงการคลังเป็นหนี้เป็นทุนนะคะจำนวนประมาณ 5,000 ล้านหุ้นนะคะ และมีเจ้าหนี้กลุ่ม 5-6 และเจ้าหนี้ผู้ถือหุ้นกู้นะคะก็จะแปลงหนี้เป็นทุนอีก 24.5% ของหนี้ที่มีอยู่นะคะ อันนั้นเป็นส่วนที่กำหนดไว้แล้วในแผนฟื้นฟูกิจการนะคะ ส่วน กล่องสีแดงนะคะเป็นกล่องที่ เป็นหุ้นที่มาจากการที่เราไม่ได้มีการกู้เงินใหม่นะคะเพราะฉะนั้น กล่องสีแดงตัวนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเรานำหุ้นส่วนนี้มาให้แก่เจ้าหนี้เดิม สามารถที่จะแปลงหนี้เป็นทุนเพิ่มขึ้นได้อีกเกินกว่าสัดส่วนที่กำหนดไว้ตามกล่องสีม่วงคือ 24.5% นะคะเพราะฉะนั้น อันนี้เป็นสิ่งที่เจ้าหนี้จะต้องตัดสินใจนะคะรวมถึงกล่องสีเทานะคะดอกเบี้ยใหม่ตั้งพักนะคะซึ่งตรงนี้มีอีกประมาณ 1,900 ล้านหุ้นนะคะเจ้าหนี้เดิมสามารถจะเลือกได้ว่าจะรับดอกเบี้ยใหม่ตั้งพักเป็นเงินหรือว่าจะรับเป็นหุ้นนะคะในส่วนนี้ทั้ง3กล่องเลยสำหรับการแปลงหนี้เป็นทุนของเจ้าหนี้เดิมนะคะจะแปลงด้วยราคา 2.5452 บาทต่อหุ้นนะคะอันนี้กำหนดไว้ในแผนฟื้นฟูแล้วนะคะโดยที่กล่องสีแดงและกล่องสีเทาของ การแปลงหนี้เพิ่มทุนเพิ่มภาคสมัครใจเนี่ยจะให้ท่านเจ้าหนี้เนี่ยตัดสินใจในเดือนพฤศจิกายนต่อไปนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะสำหรับการแปลงหนี้เป็นทุนต้องเรียนว่าเพื่อให้ราคาหุ้นนะคะของการบินไทยเนี่ย มีความ stable นะคะ เราก็จะขอมีทำการ lock up หุ้นนะคะ1ปีนับจากที่หุ้นกลับเข้าไปเทรดในตลาดนะคะ โดยที่ 25% ของหุ้นที่ถูก lock up นะคะจะสามารถขายได้ ในเดือนที่6หลังจากที่ หุ้นกลับเข้าไปในตลาดนะคะอันนี้ได้มีการเขียนไว้ใน การ filing เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับส่วนที่2นะคะส่วนที่2จะเป็นกล่องสีเขียวนี้ทั้งหมดนะคะจะมีหุ้นอยู่ประมาณ 9,800 ล้านหุ้นนะคะรวมกับ หุ้นที่เหลือจากกล่องสีแดงก็คือถ้าเจ้าหนี้นะคะเจ้าหนี้เดิมไม่ใช้สิทธิ์แปลงหนี้เป็นทุนหุ้ ของกล่องสีแดงนี้จะมาที่กล่องสีเขียวนะคะโดยที่กล่องสีเขียวนี้จะมีการเสนอขายหุ้นเพิ่มทุนเนี่ยเป็นลำดับนะคะจากลำดับเดิมคือผู้ถือหุ้นเดิมก่อนนะคะผู้ถือหุ้นเดิม ก่อนการปรับโครงสร้างทุน สามารถที่จะใช้สิทธิ์ ซื้อหุ้นเพิ่มทุนได้นะคะ ถ้ายังมีหุ้นเหลืออยู่ก็จะไปถึงพนักงานของการบินไทยนะคะ และถ้ายังมีหุ้นเหลืออีกนะคะก็จะไปที่กล่องสุดท้ายนะคะขวาสุดก็คือสำหรับ private placement หรือบุคคลในวงจำกัดนะคะอันนี้จะมาเป็นลำดับไปนะคะทีนี้สำหรับราคาหุ้นนะคะราคาหุ้นสำหรับการเสนอขายหุ้นเพิ่มทุนนี้นะคะ จะถูกกำหนดอีกครั้งหนึ่งโดยผู้บริหารแผนเป็นผู้กำหนดนะคะโดยที่ราคาหุ้นนั้นต้องไม่ต่ำกว่า 2.5452 บาทต่อหุ้นนะคะอันนี้เราจะมีความคืบหน้าแล้วเราก็จะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะคะอันนี้เป็นการปรับโครงสร้างทุน ถามว่า จากการที่ดำเนินการตามขั้นตอนเมื่อสักครู่นี้แล้วเนี่ยภาพของทุนการบินไทยจะเป็นอย่างไรนะคะต้องเรียนว่าถ้าดูจากไตรมาส 2 ของปี 6 ปีนี้นะคะ 67 ส่วนของทุนยังติดลบอยู่ 40,000 ล้านบาท 40,000 กว่าล้านบาทนะคะ เราประมาณว่าณสิ้นปีนี้ส่วนของทุนก็จะติดลบน้อยลงนะคะแต่ว่าก็ยังติดลบอยู่ เมื่อเราแปลงหนี้เป็นทุนของเจ้าหนี้เดิมแล้วที่ 37,000 ล้านนะคะการบินไทยคาดว่าจะมีผล มีส่วนของทุนเนี่ยภายหลังจากการ conversion แล้วเนี่ยเป็นบวกนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะตรงนี้ก็ยังเป็นบวกอยู่ที่ไม่มากแม้ว่าจะ เป็นไปตามหลักเกณฑ์ของการออกจากแผนฟื้นฟูกิจการก็ตามแต่ก็ ยังมีความเสี่ยงอยู่นะคะเพราะฉะนั้นถ้ามีการแปลงหนี้เป็นทุนเพิ่มเติมจากเจ้าหนี้ในกล่องสีแดงและกล่องสีเทาเมื่อสักครู่นี้นะคะก็จะทำให้ส่วนของทุนการบินไทยเนี่ยเพิ่มขึ้นไปอีกนะคะ และส่วนที่สีเขียวก็คือพ่วงมาจากกล่องเมื่อกี้นะคะถ้ามีการออกหุ้นเพิ่มทุนใหม่ ก็จะทำให้ส่วนของทุนการบินไทยเนี่ยเป็นบวกและก็มีความ สำคัญมากนะคะสำหรับการเพิ่มการแปลงหนี้เป็นทุนทั้งหมดและการออกหุ้นเพิ่มทุนใหม่นี้นะคะเป็นรากฐานของส่วนทุนของการบินไทยในอนาคตทีเดียวนะคะ หลังจากที่ แปลงหนี้เป็นทุนแล้วหน้าตาของผู้ถือหุ้นจะเป็นอย่างไรนะคะปัจจุบันนี้กระทรวงการคลังและรัฐวิสาหกิจถือหุ้นอยู่เกือบๆ 50% นะคะแล้วก็มีกองทุนวายุภักษ์อีกประมาณ 7.6% และผู้ถือหุ้นอื่นเลยนะคะอยู่อีกประมาณ 42% นะคะ หลังจากปรับโครงสร้างปรับแปลงหนี้เป็นทุนและขายหุ้นเพิ่มทุนเรียบร้อยแล้วก็ยังจะเป็น range นะคะต้องเรียกว่าเป็น range เนื่องจากว่ายังมีส่วนของการแปลงหนี้เพื่อเป็นทุนกล่องสีแดงเมื่อสักครู่นะคะที่ยังมีความไม่แน่นอนว่าจะมี เจ้าหนี้อยากจะแปลงเพิ่มไหมนะคะก็ขึ้นอยู่กับการแปลงหนี้เป็นทุนเพิ่มเติมว่าจะเกิดขึ้นจำนวนเท่าไหร่นะคะเพราะฉะนั้นกระทรวงการคลังและรัฐวิสาหกิจค่ะจะถือหุ้นการบินไทยอยู่ประมาณที่ 38-44% นะคะภายหลังจากการเพิ่มทุน โดยที่มีกองทุนวายุภักษ์อยู่ที่ประมาณไม่เกิน 4% นะคะผู้ถือหุ้นเดิมอื่นๆอยู่ที่ประมาณ 6-8% นะคะส่วนเจ้าหนี้นะคะเจ้าหนี้เองก็จะอยู่ที่ประมาณ 24-38% นะคะและสุดท้ายก็คือถ้ายังมีหุ้นเหลือมาถึงนะคะก็จะมีผู้ถือหุ้นเดิมนะคะก่อนการปรับโครงสร้างทุนพนักงานและบุคคลในวงจำกัดที่จะจองซื้อเพิ่มเนี่ยนะคะก็จะอยู่ที่ประมาณไม่เกิน 20% นะคะ 12-19% อันนี้ทั้งหมดคือ โครงสร้างทุนที่การบินไทยคาดว่าจะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้นะคะคือภายในสิ้นปีนี้ อย่างไรก็ตามนะคะต้องเรียนว่าการแปลงหนี้เป็นทุนและการเพิ่มทุนทั้งหมดในครั้งนี้มีความสำคัญต่อบริษัทการบินไทยอย่างยิ่งนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลดภาระหนี้ลงนะคะแล้วก็เพิ่มส่วนของทุนให้แข็งแรงขึ้นนะคะบริษัทจะมีฐานะทางการเงินที่แข็งแรงขึ้นเพื่อความยั่งยืนในการดำเนินธุรกิจต่อไปขึ้นอยู่กับความสำเร็จในครั้งนี้ค่ะขอบคุณค่ะ